เรื่องผีสี่ทุ่ม ตอน ห้องลับในห้องสมุดเก่า เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ผมยังเรียนอยู่ปี 4 คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยแห่งนี้มีห้องสมุดกลางที่เก่าแก่มาก เรียกกันว่า ตึกหอสมุดไม้ เป็นอาคารไม้สามชั้น สร้างตั้งแต่สมัยสงครามโลก แม้จะได้รับการบูรณะหลายครั้ง แต่กลิ่นอายความเก่ายังคงอยู่ ทั้งเสียงไม้ลั่น กลิ่นกระดาษเปื่อย และเงาเงียบๆที่ดูเหมือนจะขยับเมื่อคุณไม่มองตรงๆ ผมเป็นพวกที่ชอบอ่านหนังสือช่วงดึก และห้องสมุดนี้เปิดถึง5 ทุ่ม คืนหนึ่ง ช่วงสอบกลางภาค ผมนั่งอ่านตำราอยู่ชั้น 3 คนเดียว ขณะที่เข็มนาฬิกาชี้ใกล้5 ทุ่ม เสียงเท้าของบรรณารักษ์เดินขึ้นมาบอกให้เตรียมปิด แต่ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงเหมือนเก้าอี้ขูดพื้นดังมาจากห้องด้านหลังสุด ซึ่งควรจะปิดไปตั้งแต่5 โมงเย็น ผมชะเง้อไปดู เห็นบานประตูไม้บานหนึ่งแง้มอยู่ แสงไฟสลัวลอดออกมา ความอยากรู้อยากเห็นชนะความกลัว ผมจึงค่อยๆเดินเข้าไป ในห้องนั้นไม่มีใคร แต่มีโต๊ะยาวไม้โอ๊กตัวหนึ่ง และชั้นหนังสือเก่าเรียงราย ตรงมุมห้องมีประตูไม้เล็กๆ เหมือนประตูเสื้อผ้า แต่สิ่งที่แปลกคือ มันเปิดอยู่ครึ่งหนึ่ง และมีแสงสว่างลอดออกมา สีส้มอ่อนคล้ายแสงเทียน ผมย่องเข้าไปใกล้ และตัดสินใจ แง้มประตูนั้นออก เบื้องหลังคือบันไดไม้เก่าที่ทอดลงไปในความมืด กลิ่นอับรุนแรงลอยตีขึ้น หายใจเข้าแล้วรู้สึกหนักหน้าอกอย่างน่าประหลาด หัวใจผมเต้นแรง แต่ขาเดินลงไปช้าๆทีละขั้น จนถึงห้องใต้ดินเล็กๆ มีโต๊ะกลมตัวหนึ่ง เทียนสี่เล่มวางอยู่ครบถ้วน ตรงกลางมีหนังสือปกดำหนาปึก วางทิ้งไว้ ผมเดินเข้าไปหยิบขึ้นมา หน้าปกเขียนด้วยหมึกแดงว่า บันทึกการทดลองเรียกคืนสิ่งที่หลงทาง ผมเปิดอ่านไปทีละหน้า ข้อความด้านในเขียนด้วยลายมือหวัดๆ เหมือนคนสติแตก เต็มไปด้วยบันทึกการติดต่อบางสิ่งผ่านมนต์และชื่อ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ หน้าที่มีชื่อของนักศึกษาหลายคน เขียนไว้พร้อมวันที่หายตัว หลายชื่อเป็นชื่อที่ผมรู้จัก ทันใดนั้น เทียนทั้งสี่เล่มดับลงเอง ประตูปิดปัง และผมได้ยินเสียงกระซิบจากความมืด อีกคนแล้วเหรอ เข้ามาเพิ่มอีกคนแล้วสินะ ผมพยายามเปิดประตู วิ่งกลับขึ้นไป แต่เมื่อเปิดออก ไม่ใช่ชั้น3ของหอสมุดอีกต่อไป สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือ ชั้นหนังสือโล่งๆมืดสนิท ผนังเปล่า ไม่มีทางออก ผมเดินวนอยู่เป็นชั่วโมง ก่อนจะเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ที่พื้น ผมยาวปิดหน้า ชุดนักศึกษาเก่าเปรอะเปื้อน เมื่อผมเอ่ยถาม เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ แล้วพูดว่า ห้องนี้ไม่มีใครออกไปได้ เว้นแต่คุณจะยอมทิ้งชื่อของใครบางคนไว้แทน ผมแทบช็อก และถามว่าทำไม เธอตอบว่า คนที่สร้างห้องนี้ผูกวิญญาณไว้เพื่อเก็บสิ่งที่รักไม่ให้หายไป แต่เมื่อเขาตาย เขากลายเป็นเจ้าของที่นี่ และเขาหิวกระหาย เขาเรียกชื่อ เขาดึงเข้ามา เสียงบางอย่างเริ่มคลืบคลานเข้ามาใกล้ ผมยอมเขียนชื่อตัวเองลงในหนังสือ แต่ใช้ชื่อเล่นที่ไม่มีใครรู้ สิ่งนั้นหยุดลงทันที และห้องเริ่มสั่นสะเทือน ภาพตรงหน้าสลายเป็นฝุ่น ผมกลับมาที่หอสมุดอีกครั้ง เหมือนทุกอย่างเป็นแค่ความฝัน แต่เมื่อผมเปิดกระเป๋า หนังสือปกดำเล่มนั้นยังอยู่ เปิดมาหน้าแรก มีลายมือเขียนไว้ว่า ผู้ที่เอาตัวรอดไปได้ ต้องคืนชื่อกลับมา ก่อนพระจันทร์เต็มดวงครั้งหน้า ผมฝันถึงผู้หญิงคนนั้นทุกคืน เธอยังนั่งอยู่ตรงพื้น มองผมเหมือนรอคำตอบ และเมื่อคืนนี้ ผมได้ยินเสียงกระซิบข้างหูอีกครั้งว่า ถึงเวลาแล้ว ถ้าไม่เลือกใคร เขาจะมาเอาคุณ
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ